ในนี้ว่าดังแล้ว ขอเสียงคนข้างนอกหน่อยได้ไหมคะ ได้ยินหรือเปล่า
ไผมาเชียร์อยู่นี่ผลงานรัฐบาลหลายให้หลายขาด พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกของพี่น้องณัฐวุฒิใสยเกื้
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้เลือกเบอร์2แน่แม่ให้กาเบอร์2แน่แม่
อ
โอ้ยแม่นเวทีหมอลำบ่ สุขขีมันเสมอมันคือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสุผู้สุคนเด้อ พี่น้องที่เคารพครับผมมาแจ้งข่าวด่วนเมื่อเช้าปราศรัย ที่บึงกาฬ ปรากฏว่าคนบึงกาฬบอกว่าทั้งจังหวัดตกลงใจจะเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นนายกอบจ.แล้ว ก็เลยต้องมาถามคนหนองคายเพื่อจะได้ไปบอกคนบึงกาฬเพราะว่าคนบึงกาฬฝากมาบอกคนหนองคายมาถามคนหนองคายและจะไปบอกคนมหาสารคาม ว่าจะเลือกพรรคไหน พรรคไหน ที่นี่เบอร์อะไร เอาง่ายๆนายกอบจ.หนองคายคราวนี้เลือกเบอร์2เพื่อไทยวุฒิไกรช่างเหล็กเบอร์อื่นช่างมัน เอาวุฒิไกรช่างเหล็กเบอร์2นี่แหละเป็นสำคัญ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยกำลังทำหน้าที่เป็นรัฐบาลกำลังผลักดันผลงานผลักดันนโยบายสู่พี่น้องประชาชน ผู้นำพรรคเพื่อไทยนายกอิง ยังสดยังใหม่ แข็งแรงคล่องตัวฉับไว มีที่ปรึกษาใหญ่คือนายกทักษิณก็ยังกระฉับกระเฉงความคิดยังเฉียบคม อย่าไปเลือกอีกพรรคหนึ่งครับ อีกพรรคหนึ่งผู้นำพรรคเขาอยากเป็นนายก แต่เดินไปแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นนายกเลยครับเป็นมัคคนายกยังลำบาก
ไทยแน่แม่เลือกให้เป็นนายก
ดังนั้น ตัดสินใจให้เด็ดขาด วันที่1 กุมภาเข้าคูหา เอาพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับไปทำหน้าที่ ให้หนองคายมีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยทำงานในท้องถิ่น แล้วมีรัฐบาลโดยนายกอิงทำงานในส่วนกลางนโยบายทุกนโยบาย เดินหน้ามาให้พี่น้องทันที เงิน 10,000 บาทได้หรือยัง ได้หรือยัง ใครได้แล้วยกมือ ใครได้อีกยกมือ พอก่อน เอาไปคนละรอบพอ ไอ้ที่ได้ไปแล้วยินดีด้วยแต่ว่ารอบใหม่ที่กำลังจะมา27 มกราคมคนอายุเกิน 60 ที่ลงทะเบียนไปแล้ว 10,000 บาทถึงแน่นอนทันทีเอาหรือไม่เอา พี่น้องครับ นายกอิง ประกาศนโยบาย ว่าจะทำ Entertainment Complex ฟังกันดีๆนะครับเรื่องนี้ เพราะมีคนโยกโยทำให้เข้าใจผิด Entertainment Complex เนี่ยไม่ใช่เขาให้เปิดบ่อนเสรี ไม่ใช่ให้ใครเปิดคาสิโนก็ได้ไม่ใช่ ถ้าจะค้านก็ต้องพูดความจริงกันให้ตรง Entertainment Complex หมายความว่า เขาจะเปิดสถานบันเทิงครบวงจรมีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้ามีสวนน้ำมีสวนสนุก มีสถานที่จัดการแสดงใหญ่ๆระดับโลก คาสิโนนี่เป็นส่วนหนึ่งไม่เกิน 10% ของทั้งหมด แล้วไม่ใช่ใครก็เปิดได้ ไม่ใช่ว่านั่งๆยืนๆกันอยู่เนี่ย ใครก็จะไปเปิดบ่อนไม่ใช่ เขาให้บริษัท ซึ่งต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้าน ลงทุนต่อแห่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนล้าน พี่น้องลงทุนไหวไหมแสนล้าน ไม่ไหวผมก็ไม่ไหวไปไหนมาไหนมีแค่ล้านเดียว แต่ว่าคนที่จะมาลงทุน Entertainment Complex เนี่ยต้องเป็นบริษัทระดับโลก มาแล้วไม่ใช่เอามาเฟีย ไม่ใช่เอาพวกนอกกฎหมายมามันมาไม่ได้เพราะกิจการเขามาตรฐาน แล้วก่อนเขาจะมาเนี่ยเขาต้องถามรัฐบาล ว่าจะปล่อยให้มาเฟียให้สีเทาสีดำมาเกะกะกับเขาไหม ซึ่งรัฐบาลก็ต้องยืนยันว่าไม่เขาถึงจะมา ดังนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องขบวนการนอกกฎหมายใดๆ ใครมาว่ารัฐบาลจะให้เปิดบ่อนเสรีให้เปิดคาสิโนเสรีพี่น้องช่วยอธิบายด้วย ว่าไม่ใช่ ของจริงคือสถานบันเทิงครบวงจร คือการหาเงินเข้าประเทศลงทุนแห่งละแสนล้านคือการจ้างงานต่อที่ไม่ต่ำกว่า 20,000 คน คนหนองคายก็จะได้ทำงานคนอีสานก็จะได้มีงานทำอย่างนี้ดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดี ที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาสร้างที่หนองคายเลยนะ แต่ลูกหลานเราเนี่ยก็มีสิทธิ์จะไปทำงานกับเขาได้เขาอาจจะสร้างในกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาเมืองท่องเที่ยว แต่ว่าคนหนองคายฟังข่าวดี นายกอิงประกาศแล้วนายกทักษิณก็ยืนยัน ว่าค่าไฟฟ้า ปัจจุบัน4 บาท 18 ตังค์เพื่อไทยจะลดค่าไฟฟ้าให้เหลือ3 บาท 70 ตังค์เร็วๆนี้ ลด48 ตังค์คิดเป็น 12% เร็วๆนี้เอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเอาหรือไม่เอา ดีหรือไม่ดี แล้วมันผ่านตรงไหนมั่งหนองคายรถไฟฟ้าเนี่ย บางคนบอกกูไม่รู้ว่าผ่านตรงไหนแต่กูเอาไว้ก่อน ไม่เป็นไรพี่น้องลูกหลานเราไปเรียนกรุงเทพทำงานกรุงเทพก็จะได้ใช้ แต่คนหนองคายฟังดีๆนะ รถไฟฟ้าอาจจะไม่มีที่นี่แต่รถไฟความเร็วสูงเส้นแรกจากกรุงเทพหนองคายกำลังจะมา ไอ้อย่างเงี้ยดีหรือไม่ดี ถ้าจะดีนี่ต้องกาเบอร์ไหน เบอร์ไหน อีหลีบ่ อีหลีบ่ พี่น้องผมจำได้ คราวก่อนเลือกตั้งใหญ่ผมก็มาปราศัยที่เนี่ย บอกไว้เลือกเพื่อไทยยกจังหวัดอีหลีบ่อีหลี อีหลีบ่อีหลี อีหลีอีหลีแล้วทำไมเขตนี้หายไป ฮะ อ๋อถอน มีการประท้วงแต่บางเขตหายไปใช่ไหม พลาดไปหน่อย คราวนี้แก้ตัวใหม่ ไอ้ที่อีหลีอีหลีเนี่ย ต้องให้ได้จริงนะครับวันที่หนึ่ง เข้าคูหา แล้วกาเพื่อไทยให้กำลังใจนายกอิง ให้กำลังใจนายกทักษิณ สนับสนุนรัฐบาล เอ้า เหลือบมองดู ด้านขวามือ ขณะนี้ เข้าใจว่า นายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย เดินทางมาถึงบริเวณเวทีปราศัยแล้วครับใครคิดถึงทักษิณรักทักษิณโห่ร้องดังๆ ดังๆนี่คือวันประวัติศาสตร์นี่คือช่วงเวลา ที่คนหนองคายบอกว่ารอคอยมาเกือบ20 ปี จนถึงวันที่ นายกทักษิณเดินทางมาพบกับพี่น้องหนองคายด้วยตัวเอง ให้กำลังใจให้นายกทักษิณได้ยินชื่นใจหน่อยจะกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร อีหลีบอ อีหลีบอ โอ้โหน่ารักจริงๆใครเชียร์เพื่อไทยขอเสียงหน่อย
แม่เลือกวุฒิไกร
ขอเสียงหน่อย
หนองคายประตู
พี่น้องครับ นายกทักษิณมาเห็นบรรยากาศแบบนี้รับรองว่าไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย อายุจริง25เอาตทานโทษ75พูดสปั๊บวัยรุ่นเลย แต่เชื่อว่าพอมาบนเวทีเห็นพี่น้องอายุเหลือ25แน่นอนครับเพราะว่าพี่น้องเหนียวแน่นเหลือเกินวันนี้คนหนองคายของจริงอีหลีเบอร์อะไร เบอร์อะไร วุฒิไกรช่างเหล็กเบอร์อื่นช่างมัน
เลือกแอร์วุฒิไกรช่างเหล็ก
เลือกวุฒิไกรเป็นนายกแล้วเลือกสจ.เพื่อไทยยกเขตทั้งจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน ตกลงกันอย่างนี้ไหมครับ เอาละครับพี่น้องใครที่ยืนอยู่ระหว่างทางที่นายกทักษิณเดินมาจับมือได้ให้กำลังใจส่งยิ้มได้ใครที่อยู่ห่างไปหน่อยไม่ต้องลุกออกไปนะครับรักษาเก้าอี้ของท่านไว้ เดี๋ยวจะสูญเสียเก้าอี้จะเสียหายทางการเมือง ส่งกำลังใจจากห่างๆได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพบกันทุกคนบนเวทีนี้ ปราบยาเสพติดเด็ดขาดเอาไหม ปราบคอเซ็นเตอร์เด็ดขาดเอาไหม อยู่ครบ4 ปีอยู่ต่ออีก4 ปี4 ปี4 ปีไปเรื่อยๆเอาไหม พรรคอะไร พรรคอะไร ใครเชียร์นายกอิงส่งเสียงไปถึงกรุงเทพหน่อย พี่น้องครับหนองคาย จะต้องมีการส่งเสริมการค้าชายแดนเดี๋ยวมีรถไฟความเร็วสูงไอ้ที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปไอ้ที่มีรายได้ก็จะเพิ่มรายได้มากๆยิ่งขึ้นไป นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ให้คำยืนยันไว้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย และพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ พี่น้องที่เคารพ บ้านเพื่อคนไทย ไม่ต้องดาว จ่ายเดือนละ 4,000 บาทเข้าอยู่ได้ทันทีมีเฟอร์นิเจอร์ครบอย่างนี้คนหนองคายว่าดีไหม ว่าดีไหม เอาละครับขณะนี้ นายกทักษิณ เดินมาถึงครึ่งทางแล้วครับพี่น้อง เอ้าโห่ร้องต้อนรับนายก
หนองคายแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจ.เลือกวุฒิไกร
ทักษิณอีกทีหนึ่ง